อันนี้คือตัวผมและก็พี่โอมสายชิว ซึ่งผมมาหาพี่โอมเพราะว่าจะมีการแข่งขันเชงวิ่งเงินแสนนะครับ แต่ดันเขาพาผมมาป่าอ้อย ผมก็ไม่เข้าใจว่าพามาทำไม แต่ที่แน่นะครับ 16 ตุลานี้งานบุรีรัมย์1000เมตร เกิดขึ้นจริง เชงจริง วิ่งจริงอย่างแน่นอนนะครับ ฝากเชียร์ผม แล้วก็ถ้าใครเชียร์พี่โอมก็ไปเชียร์เขาแล้วกันนะฮะ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
นี่นานหรือยังเนี่ย
น่าจะนานเลยนะ
แต่ที่รู้เราเพิ่งมา
เฮ้ย มันวางคิวแท้
เจอพร้อมกันเนี่ย แต่ไม่รู้นานเนี่ยน่าจะนานอยู่มั้ง
เสี่ยโอมช่วยสำรวจด้วยว่ามันยังไงเนี่ย ของใคร
เฮ้ยท้ายเป็นท้ายมีเนียมป่ะ
มันทำมาใช่ไหม
เอ้ย
อันนี้คือรถซิ่งใช่ไหม
ถ้าอย่างนี้ต้องเป็นแนวรถซิ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่ซิ่งแล้วนี่รถแข่งแล้วนี่
อันนี้คือแนวรถแข่ง
รถแข่งแล้วนี่
นี่ใ
ทางมีเนียมด้วย
ใช่ทางมีเนียม
ส่เกียร์โยง
เอ้ยนี่โครงไปเลยตัด ใส่ท้ายมีเนียม
ใช่
อ๋อแล้วก็เจาะตรงนี้ด้วย
เย็ด โอ้โหมันเจอบ่อยเรื่องยาเรื่องอะไร
ไม่แต่คนอื่นเขาจะมาเอาหรือว่าไง หรือว่าเขาทิ้งเลย
เขาน่าจะทิ้งแล้วนะ
ทิ้งเลยถ้าเป็นผมก็คงทิ้งเลย
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีอีกว่ะ
ฮะ
ฮะ
ฝั่งนี้ก็ยังมี
นี่แหละ ตอนเรา
ที่ท่านพาผมมาที่ไหนเนี่ย
ที่ว่าเป็นข่าวไงที่ผมบอกแล้วนี่ตอนนี้เราก็ ตัดปัญหาอีกไร่หนึ่งที่พวกเราไปเจอคือจริงๆเลย มันตัดไปหมดแล้วคือให้
อ่า
เกษตรพวกอะไรทำงานด้านตัดอ้อยเข้ามาตัดไปหมดแล้ว
แล้วก็เพื่อการป้องกันการเข้าไปมั่วสุมในนั้นอีก
อืม
ส่วนตรงนี้ก็จริงๆพวกผมก็ไม่เคยเดินเลย
ครับ
แต่ว่ามันก็มีโอกาสเจอเลย
ใช่
คือตอนเราไปนะไปนั้นไปเจอทั้งรถเจอหมาตาย
เออ
เจอไก่ตาย
ไก่ตาย
เออ
ตายอะไรมันมีโอกาสตายแต่คือมันอยู่ในสภาพเป็นถุงปุ๋ยอย่างเงี้ยมัน
อ๋
เหมือนกับเขาเอามาทิ้งอ่ะ
คือแถวนี้เขาแถวนี้เขามาทิ้งจริงๆแหละไม่แน่เนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ยลองเปิดดิ
อ อ่ะ ไปดูถุงเลยเหรอ
อันนี้น่าจะปุ๋ยเฉยๆที่มีอะไรเพราะว่าเวลาเขาทิ้ง ไม่มีอะไร ทิ้งอาหารมา เพราะว่าเวลาเขาทิ้งอ่ะทิ้งอะไรที่มันเน่าหรือเป็นสัตว์อะไรเขาจะเอาไปทิ้งตามป่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอันนี้มันอย่างนี้มันโล่งไป
อืม
นี่คาใจอยากลองเดินไหมเลย
อยาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูได้ไหม
แต่ไม่รู้นะว่าจะเจอไหมคือเราไม่ได้เตรียมเลยถือกล้องมาแล้วก็ถ่ายกันยาวๆเลยให้ดูเลย
เออใช่ใช่ใช่ ก็มาจอดรถปั๊บแล้วก็เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูข้างใน
เดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวผมให้คนตัดอ้อยเราพอกัน
แล้วก็ อืม
แล้วก็พาเขาด้วยให้หายคาใจเลย ไหวหรือเปล่าจะเดินไหวไหมคือจะนี่จากนี่ก็
ไม่เคยเกิดมาก็ไม่เคยเดินเหมือนกันอะเอาตรงๆอะไม่เคยลองไม่เคยอะไรอย่างนี้ก็ ฝากด้วยแล้วกันไกด์เสี่ยโอมนะฮะ โอมสายชิว
คือมันไม่ต้องไกลหรอกเดินมั่ว
เดินมั่วเหรอ
จำทางไม่หรอกไปก็เดี๋ยวอาจจะลงกันด้วยแหละ
เออ
ตอนนี้จะสัญญาณไม่ค่อยมีด้วย
แล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเจอแทบทุกอย่างเลยเนาะ
ตากล้องผมดูเลยนี่
ฮะ
ไปเลย
เห็นหน้าตากล้องนะกล้องมันสองหลองเลน
แต่มันต้องเข้าซอยละสองเลย
นำ เอาไง
ไปพร้อมกัน
งั้น
ถามจริงพวกท่านไม่กลัวกันเลยไง
มีนี่
ก็มาเยอะ
เอ้า
มีมีดวันนี้มาเยอะวันนี้
มีด้วยมีด้วย
<laughs> โอ้ยนี่มา
วันนั้นร้อน
ตัดอ้อยอ่ะ เชิญเลยครับ
มาถอยเนี่ย
มา
เชิญนำผมก็ไม่ค่อยกล้าเว้ย
ตามผมมา ผมขนาดผมยังไม่กล้าเลย
<laughs>
อ้อยมันจะบาดหูไหมท่าน
บาท
บาดอยู่เนาะ
โอ้ยแต่ตอนนี้มันกว้างว่ะ
ไหนนะที่ว่ามีโฟมมีฟอยล์อะไรท่านว่า
คือจะบอกว่าอันที่มันมีฟอยล์จริงๆมันจะอยู่อีกฝั่งเขาผมตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้ว
เขาแบบมันคือมันได้เวลาแล้วมันต้องตัด แต่ซอยนี้ไม่เคยเดินเลยวันนี้เรามาเดิน
อันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมที่ท่านมาเนี่ย
ใช่ใช่ เฮ้ยเราแยกซอยกันไหมล่ะ เดี๋ยวผมเดินซอยนั้นเดี๋ยวนี่เดินซอยตามแซมก็ได้
ได้ครับได้ แซมนำเลยครับ
ได้เลยครับ
อันนี้ก็เกิดมาก็เพิ่งเคยอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าโดยปกติถ้าทุกคนเห็นผมในคลิปนะผมก็จะไปถ่ายนั่นถ่ายนี่แต่พอมาสายชิวเท่านั้นแหละรู้เรื่อง
รู้ว่า
สายชิวพามาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่ามาเดินป่าอ้อยนะก็หา จะได้รู้กันเลยนะพี่แซม
หาทางแซมทางนี้ไปตรงซอยนี้ก็ได้
ให้ฉันไปนู่น
คนละซอยดีกว่า
ให้ผมไปทางไหนอะ
โอ้ยร้อนแล้วทีบอกว่า
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแจ็คพอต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 
เดี๋ยวก่อน
ระวังระวังคนด้วย แจ็คพอตครับแจ็คพอต โอ้ไงเนี่ยโซนิกเนี่ย
นี่นานหรือยังเนี่ย
น่าจะนานเลยนะ
แต่ที่รู้เรา
มันวางคิวเนี่ย
เราเพิ่งมาเจอพร้อมกันเนี่ย แต่ไม่รู้ว่านานเนี่ยน่าจะนานอยู่มั้ง
เดี๋ยวโอมช่วยสำรวจด้วยว่ามัน ยังไงเนี่ย
เฮ้ยท้ายเป็นท้ายมีเนียมป่ะ
มันทำมาใช่ไหม
เอ้ย
อันนี้คือรถซิ่งใช่ไหม
ถ้าอย่างนี้ต้องเป็นแนวรถซิ่งแล้ว ไม่ซิ่งแล้วนี่รถแข่งแล้วนี่
อันนี้คือแนวรถแข่ง
รถแข่งแล้วนี่
นี่ใส่
ทางมีเนียมด้วย
ใส่เกียร์โยง
เอ้ยนี่โครงไปเลยตัด ใส่ท้ายมีเนียม เย็ด
แล้วก็เจาะตรงนี้ด้วย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว่าเจอท้องเลย
มาบุรีรัมย์ได้อย่างนี้เหรอ
มันก็ไม่โอกาสเจอง่ายแต่ผมก็มานานๆแบบมาสำรวจ เฮ้ยมาเจอ เอาออกไหม ออกไปยกไปไหม แล้วมันอยู่นี่
ไม่มันจะเอาไปได้เหรอ
มันที่ของผมเลย มันเจอบ่อยเรื่องยา
ไม่แต่คนอื่นเขาจะมาเอาหรือว่าไงหรือว่าเขาทิ้งเลย
เขาน่าจะทิ้งแล้วนะ
ถ้าเป็นผมก็คงทิ้งแหละ
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีอีกว่ะ
ฮะ
ฝั่งนี้ก็ยังมีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันนี้ก่อน
มีอะไร
เดี๋ยวมา
บอกนะไก่ตายอีก
ไหนฮะ
เจออะไร
มันเหมือนกับเมื่อกี้เลย แต่มันเก่ากว่านะ
ไหนอ่ะ
ฉันเข้าไป
คนหรือเปล่าดำๆ
นี่ไง
เฮ้ย
เข้ามาดูดิ
เฮ้ยขาสั่นไง
ขาสั้น
เฮ้ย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 เป็นคราบงั้นน่ะ
รถอะไรอ่ะผมไม่รู้จัก
เดี๋ยว
ไม่รู้ดิ
เหมือนมันเผาไฟมา
เนี่ยไหม้ดิ
บาดกูบาดกู
มันต้อง
เขาเผาเหรอ
ทำลายอะไรสักอย่างหลักฐานอะไรสักอย่าง
เขาเผาเพื่ออะไรอ่ะคุณแซม
ว่าเดินดีกูจะเจออะไรอีกปะเนี่ย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวออกมาก่อน
ดูดิ
เอามากลางแจ้งนะคนไหน
แต่คันนี้
แล้วเอามือจับยี่เหรอไม่ใส่ถุงมือมีคอมเมนต์ให้ใส่ถุงมือด้วย
กดมันไม่ได้แล้วไง
โอ้เอาออกไงเนี่ย
เดี๋ยวดูแซม
มาเดี๋ยวผมจัดการให้มา เฮ้ย
โอ้ แม่งเจออะไรมั่วซั่วอยู่
เดี๋ยวนะ
โอ้หิวน้ำแล้ว
แล้วคนแม่งมาเดินอะไรมั่วอย่างเงี้ย
ก็ฉันหิวน้ำเนี่ยฉันมาหาหักอ้อยกินเนี่ย เจอดีแล้วเนี่ย
เป็นครั้งแรกในชีวิตไม่น่าเชื่อที่จะเจออย่างนี้
ดึงมา งงไหมว่ามาเจอเงี้ยในน้ำอะไรก็ยังเคยไปเจอนะ
ผมว่ามันแปลกๆนะคือแล้วนี่คือที่ของท่านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย
แล้วเผาทำไม
พวก
ไม่รู้เดี๋ยวดูสายไฟไหม้หมดเลย
สายพานเนี่ยนี่
เฮ้ยเป็น
พวกเกียร์ออโต้ดิ
เฮ้ยนี่ฉันจำได้มีโอ
ทรงแบบไหนอะครับ ใช่หรอ
นี่จำคอนโซล
เออมีโอตัวเก่าดิ
ใช่มีโอตัวเก่า
นี่คือหน้าปัดเขาเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่มันไหม้หมดนะดูดิ
ตัวเก่าคาบูใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ใช่เป็นตัวแรกเลย
อ๋อ
อย่างมือสตาร์ทมือไฟเลี้ยวก็พังหมดแล้วเนี่ย
ชุดไฟใช้ได้ด้วยเนี่ย
นี่ประกับซ้ายประกับอะไรเอ้ามาเจอได้ยังไงไม่เข้าใจแต่ที่ผมอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยว้าวแต่ผมว้าวเมื่อกี้มากกว่าสรุป
เฮ้ยมันพังไปแล้ว
เอ้ย
มันเป็นสมบัติของใครเมื่อกี้เอาง่ายๆเลย
มันไม่รู้อ่ะมันคือมันอยู่
ไม่รู้เลยก็พวกเราเพิ่งได้
มันมาเจอบ่อยไงคนคอมเมนต์มาก็เอาไปเลยบางคนก็อย่าเอาไปแต่ว่ามันไม่มีใครไปเอาคืนทันที
หรอ
คือบางทีแบบเราเดินคือโอมเพิ่งซื้อมันเพิ่งได้มาคือยังสำรวจ
โอ้โหร้อนนะ
ร้อน
ไม่ทั่วครับ
ครับ
อ่ะ
เราก็เดินมั่วซั่วไปอย่างเงี้ย
เขาอุตส่าห์มาเยี่ยมไหมก็ให้เป็นของเขาไปเลย
คือเขาอยาก
เอ้าผมจะไปปั้นอะไรเดี๋ยวก่อนนะ
เอาไหมล่ะผม สองสายสองจังหวะไง
125 125แดดเหรอเดี๋ยวก่อนเอาไงดีอะ
อ่ะมอบองค์นี้ให้ไปเอาเครื่องอะไรเสร็จได้เป็นสกูตเตอร์ยืนขับไปเลย
โอ้
เอ้ยแต่เขากำลังฮิตนะ
ย ไม่ใช่แนว อันนี้ให้ลูกแซมดีกว่าดีไหม
ก็ได้แต่ว่าเราอยากให้เป็นของขวัญจากบุรีรัมย์ไง
ได้
เอาไปเลยยกไปดูวะ
เอาแดดด้วยได้ไหม
ก็ว่าไง
เอาไปเลยเอาไปเลยเลย
เมื่อกี้เจาะรูนี่โอ้อย่างสวยเลย
เอาไปเลย เอาไปเลย
เอาไปเลยครับ
อยากเอาอะไรก็เอาไปเลย
เอาไปเลยครับ
เอางี้เดินเจออะไรนี้เอาไปเลย
ฮะ
เผื่อเวลาตำรวจลงผู้ครอบครองจะได้เราจะ
จริงเหรอ
ไปจับมันเลย
เฉลี่ยคดีกันไง ติด
ไปจับใครจับคนเอา
เออ
<laughs> ว่าไป
โทษกี่ปีเราจะได้หารกัน
เอ้ยยกไปก่อนดีกว่าปะ
โอ้ยทันก็ว่าเกิน
เฮ้ยมันเป็นรอยเผาเนี่ย
แต่มันเผามาไง
เอาไง
เดี๋ยว
ก็ หลายๆคนก็ตามนั้นแหละเหนื่อยชิบหายเลยตอนนี้
อีเหี้ยโอ้โหดำเฮ้ยเหมือนเพิ่งเผาหรือเปล่า
ครั้งแรก ที่จะมาเดินอะไรอย่างนี้ไม่คิดว่าเจอ
เฮ้ยเผาไม่นานแน่นี่
ดูดิ
โอ้ยมันน่าจะนานแล้วดูมันจนขึ้นไอ้สนิมนั่นเนี่ยคราบสนิมนั่นเนี่ย
อ๋อใครเขามาเผาเล่นบ้าโอ้ตายแล้ว
มันน่าจะเผาจากที่อื่นแหละเอามาทิ้งแต่ว่าถ้าเผาในนี้คงสนุกเลยแหละ
อ๋อ เสียง
ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยโคตรร้อนเลย
กูไม่ชอบแล้วกูคัน
ชอบไหม
ไม่
ไม่ก็มาเห็นพวกท่านมาตลอดเลยชอบไปแล้ว
เรามาเพื่อตรวจตาความเรียบร้อยนะเราไม่ได้ว่ามาสนุกนะ
มา ตรวจจริง
ไม่ได้มาเล่นกันใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ร้อนเลย
อันนี้ก็เป็นแขกเจ้าเดียวที่แบบว่ามาถึงน่าจะถามว่าเรามีร้านชาบูอะไรตรงไหนอันนี้แบบอยากเข้าป่า
ขนลุกว่ะพูดแล้วแบบ
ป่าอ้อย
อ้อยวะ
ไม่ใช่
channel นี้ยกพอ
ไม่ก็เพราะผมเห็น
ต่อไปใครดูคลิปเราก็อยากพี่โอมพาหนูไปป่าอ้อยหนะครับพี่โอมพาหนูไปป่าอ้อยหน่อยค่ะอะไรเงี้ย
นั่นแหละป่าอ้อย อ๋อ
จัดเลย
โอ้
เออเอาออกไปดิออกไปดิไปดูดิ
เอา
ไปดู
ออกไปดีกว่า
เฮ้ยเรามันมีเลขคอเครื่องไหมไหนลองดูเลขเครื่อง
มันดูตรงไหนวะเนี่ย
เลขคอมัน
สายนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
มีไหมยังพอตกเหลือไหมใคร
เราต้องเอาไปอัดฉีดโครงมันก่อนไหมเนี่ยตาม
ด้าน
แล้วถ้าเอาไปใช้งานนี่ได้ไหม่
เพราะว่าใครนี เอาตรงนี้กัน
นี่โค้งอยู่ตรงนี้นี่
ใครเป็นเจ้าของเดี๋ยวกูตามแม่งเลย เราไปหาชื่อได้ไหม นี่
ถ้าเรา
SWR
เอานั่นอ่ะเดนสอ 2B เอาเทปกาวมาแปะแล้วก็ขูดมันจะขึ้น
SWR
อ๋อเหรอ
837684
มันยังใช้ได้ใช่ไหมสภาพเนี่ยคิดว่า
ทำพวกสกูตเตอร์น่าจะได้นะ เอาไปเลยให้เลยยกไปก่อนไป
อ๋อ โอเค
โอเคช่วยยกให้เลย
เชิญ
หิวน้ำ
น้ำ
โคตรหิวน้ำเลย
โอ้
โคตรเหนื่อย
ว่าเดี๋ยวเราเดินอีกไหมเรา เคยเจออะไร พักก่อนใช่ไหม
กินน้ำก่อนไหม ว่าพักกินน้ำก่อน
โอเค
เดี๋ยวมาอีกรอบเพราะพวกผมจะมาตรวจตอนคืนเพราะว่าช่องเราแบบมีคนแบบว่าลองมา
ได้ ฮะกลางคืนด้วยเหรอ
มาไหมล่ะท่านมาไหมล่ะ
ใช่มาไหมล่ะ
มาไหมล่ะ
เอาจริงเหรอ เอาไงเดียว
เอาจริงแล้ว
ก็ได้มา
ไหนๆก็มาแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวพาจัดให้
สักหน่อยนะโอเค
ไปเข้าไปก่อน
ที่พวกผมให้โครงรถตั้ง2โครงแล้ว
มาแค่นี้ไม่ได้
ท่านชีวิตแค่ชีวิตเดียวให้ไม่ได้นี้
โอ้ยเดี๋ยวรอแดดไปนึงรอแดดไปนึง
เดี๋ยวกับโครงรถเขาด้วยนะ
เดี๋ยวผมไปเอาแดดก่อนไปนึง
ไป